AI สร้างวิดีโอแนวใหม่ตามที่พี่น้องเห็นอันนี้นะครับ นี่เป็นไงครับ ดูแล้วเนี่ยแหลมหรือเปล่าครับผม ท่านไหนอยากจะทำเป็นบ้าง เดี๋ยวไปดูวิธีทำตามได้เลยครับ เครื่องมือที่เราจะใช้หลักๆมีอยู่ 2 ตัวนั่นเองนะ ก็คือ Google AI Studio กับ Hailuo นั่นเองครับนะ Google AI Studio เอาไว้สร้างภาพครับ ไปที่ Google Chrome ก่อนเลยนะ เราสร้างภาพมาก่อน ซึ่งตัวนี้พี่น้องจะสร้างภาพอะไรก็ได้ แล้วแต่ตามที่ต้องการเลยนะครับนะแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาเลยนะ Google AI Studio แบบนี้นะครับ นี่พิมพ์หาใน Google เลยนะถ้าเป็นชื่อเว็บมันก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ aistudio.google.com เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ค้นหาให้เลยดีกว่านะ เริ่มใหม่เลยนะ นี่ พิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า Google AI Studio แบบนี้ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยบึ้ม เขาก็จะมีโควต้าให้ใช้นะครับ ประมาณวันหนึ่งก็ 30 รูปได้นะแต่ในอนาคตผมไม่แน่ใจนะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เขาจะมีโควต้าประมาณนี้นะ เสร็จแล้วพอพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้กดตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ขีด3ขีดตรงนี้แล้วก็ generate media ได้เลยตรงนี้นะครับผมอ้าวหน้าตามันตกไปนิดนึงนะพี่น้องนะ นี่มาแล้ว generate media นะ เริ่มต้นเราจะสร้างภาพต้นฉบับเพื่อเป็นตัวอ้างอิงก่อน หน้าตาก็จะได้เหมือนกันนะไปที่ image gen ตรงนี้เลยนะครับ นี่ปุ๊บนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรามาที่ image gen แล้ว เราก็มาที่ด้านล่างเลยนะครับผมตรงนี้นะปึ๊บนี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ เราอยากได้ตัวละครแบบไหนอย่างไร ซึ่งพี่น้องก็พิมพ์ด้วยภาษาไทยได้เลยนะผมขออนุญาตวางเลยแล้วกันนะนี่เด็กผู้หญิงคนไทยอายุ2 ขวบผมสีดำหน้าตาแบบชาวบ้านนี่นะครับตรงนี้นะพี่น้องจะต้องการตัวละครแบบไหนหรืออะไรอย่างไรก็ได้ทั้งหมดนะไม่ได้ซีเรียสเลยตรงนี้ แล้วแต่ว่าเราจะวางเนื้อเรื่องเป็นแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างมันขึ้นมาเลยนะครับผมนะแต่เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงนะก็คือก่อนสร้างเนี่ยนี่โอ้มาแล้วนะเอ้ยแต่ก็ได้เหมือนกันนะผมกำลังจะบอกว่าก่อนสร้างพี่น้องก็สามารถไปกำหนดตรงนี้ได้นะเนี่ยขีด3ขีดตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไปกำหนดขนาดมันได้นะครับเนี่ยจะเอาขนาดไหนนะ1:1 9:16อันนี้คือแนวตั้งอันนี้คือแนวนอนได้ทั้งหมดเลยนะเสร็จแล้วพี่น้องก็เซฟรูปอันนี้เนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งวิธีการเซฟก็แตะเลยบึ้ง พอแตะเสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องมันจะมีไอ้นี่นะ โชว์แล้วก็จะเป็นรูปดาวน์โหลดแบบนี้นะพี่น้องโหลดลงเครื่องก่อนเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เป็นรูปอ้างอิง นี่นะครับผมโทษทีนะด้านล่างมีคำว่าบันทึกอีกรอบนึงมันให้บันทึกต้องกดอีกรอบหนึ่งนะมันถึงจะบันทึก เพื่อที่ว่าจะได้เป็นรูปอ้างอิงเวลาทำในฉากต่อๆไปหน้าตาก็จะได้ใกล้เคียงกันมากๆนั่นเองโอเคพี่น้องตัวนี้ได้แล้วนะครับถ้าพี่น้องมาสร้างตัวนี้ได้แล้วต่อไปก็จะเป็นการสร้าง ฉากนั่นเองซึ่งการสร้างฉากนะครับตรงนี้พี่น้องก็ไปที่นี่เลยนะนี่ นะครับก็กดขีดตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วตรงนี้นะครับผมพี่น้องก็ไปที่ generate media ตรงนี้เหมือนเดิมเลย บึ๊บ นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่น้องก็มาที่กล้วยเลยครับผม Nano Banana นั่นเองนะตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยครับบึ้ม เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ เอารูปเนี่ยมาอ้างอิงก่อนได้เลยนะเมื่อกี้นี้นี่ตรงนี้นะครับรูปอ้างอิงนะกดปุ่มบวกนะ เพื่อที่ว่าหน้าตาตัวละครจะได้เหมือนกันนี่ กดอัปโหลดไฟล์เลยนะครับปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกภาพที่เราได้จากเมื่อกี้นี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่รูปที่เราสร้างมาเมื่อกี้นี้นั่นเองปึ๊บนั่น นะเสร็จแล้วนะครับผมนี่คือ สุดยอดเครื่องมือในยุคนี้ก็คือกล้วยของเรานั่นเองนะและพี่น้องต้องการแบบไหนอย่างไรก็พิมพ์บอกลงไปได้เลยนะ อย่างเช่น <coughs> ผมก็จะบอกว่านี่นะครับพี่น้องผมก็อ้างอิงจากรูปเด็กคนนี้นะบอกว่าให้กลายเป็นเด็กทารกนอนอยู่ในเปลสีขาวที่พื้นไม้ภาพในมุมตั้ง90องศา เพื่อที่ว่าจะได้เห็นหน้าเด็กแบบชัดเจนนะครับผมเสร็จแล้วตรงนี้เราก็กดสั่งได้เลยนะปึ๊บเข้าไปแบบนี้ นะครับผมนะตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็สามารถที่จะจินตนาการได้เลยนะว่าเราเนี่ยอยากที่จะ ได้รูปอะไรประมาณไหน เห็นไหมครับผมพี่น้องได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นี่เห็นไหมครับ นะพอได้ตัวนี้มาแล้วนะครับผมเราก็ทำการเซฟได้เลยเห็นไหม หน้าตาก็จะคล้ายๆกับอันเนี้ย ต้นฉบับของเราเมื่อกี้นี้นั่นเองเห็นไหมผมถึงต้องสร้างภาพต้นฉบับขึ้นมาก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็กดเซฟเลยนะ ปึ๊บ นี่กดไปที่รูปนะครับแล้วก็ที่มุมบนขวาจะมีปุ่มเซฟตรงนี้นะกดเซฟได้เลย นะครับแล้วก็เวลาทำคลิปครับจะต้องมีภาพอย่างน้อย2ภาพนะก็คือภาพเริ่มต้นกับภาพสุดท้าย นะเมื่อเรามีภาพเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างภาพสุดท้ายอีกรูปหนึ่งละกันนี่ นะครับวิธีการนะครับพี่น้องก็เหมือนเดิมนะก็คือ จริงๆแล้วตรงนี้เราไม่ต้องอัปโหลดไฟล์แล้วก็ได้นะ เพราะระบบมันจำค่าไว้แล้ว เราก็บอกไปเลยครับว่าต้องการอากัปกิริยาแบบไหนนะ นี่คราวนี้ผมก็อยากจะได้ฉากเป็น น้องนะครับผมท่านนี้กำลังนั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะไม้ในห้องครัว แล้วก็มีแสงแดดตอนเช้าด้วยนะอ้าวส่องถึง พิมพ์ผิดนะครับผมกลายเป็น2ถึงนะ ส่องถึง โอเคครับผมเสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมเราก็กดรันเลยนะนี่เพื่อที่จะได้ภาพสุดท้ายมานะครับ เมื่อเราได้ภาพทั้งสองส่วนมาแล้ว นะเราก็เตรียมเข้าไปใช้ Hailuo ได้เลยนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับท่านไหนที่ใช้อีเมลใหม่สมัครก็จะมีเครดิตให้ใช้ฟรีอยู่นะเมื่อกี้ผมลองดูแล้วจะมีอยู่ประมาณสัก200เครดิตได้ นั่นเห็นไหมครับผมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นไหมครับว่าหน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะ นะครับผมตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะอ้าวต่อมาครับเราก็ไปที่เจ้าตัว Hailuo กันดีกว่านะครับนะแล้วพี่น้องก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับโอเคต่อมาครับผมก็คือให้เราไปที่ Hailuo นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันพิเศษของเขานะซึ่งออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะตอนแรกผมก็ไม่ได้เล่นมันก็เสียดายเหมือนกันครับเพิ่งมาเล่นมันตอนนี้นะ นี่ hailuo AI ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับปึ๊บนี่ อ้าวเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยแหละอีเมลใหม่ก็จะได้200เครดิตนั่นเองนะครับ อาจจะใช้ผ่านเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะผ่านเจ้าตัวเว็บหรือจะตัวแอปก็ได้แล้วแต่เรา นะตรงนี้ก็ยังไม่สมัครนะกดไปก่อน เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับพี่น้องก็กดปุ่มบวกได้เลยนะ บึ๊บนี่ อ้าวเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีให้เราเลือก Start กับ End นั่นเองนี่แหละคือหัวใจของเรานะแต่ก่อนอื่นเลยพี่น้องถ้าจะใช้ฟังก์ชันนี้นะจะต้องเปลี่ยนจาก Hailuo 01 เป็น 02 นะครับ นี่ ต้องเปลี่ยนเป็น 02 นะมันถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ นะครับแล้วก็ที่ปุ่ม Start ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะก็กดอัปโหลดรูปได้เลยครับปึ๊บนี่ ก็จากรูปนี้นะเห็นไหม ปึ๋ง นี่ เอารูปนี้นะครับ ปั๊บเสร็จแล้ว นะครับผมเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ไปเลือกตัว N ได้เลยนะนี่ มาแล้วครับกดที่ตัว N ตรงนี้นะปึ๊บ นี่ พอกดที่ตัว N ตรงนี้แล้วนะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพปลายทางของเราว่ามันจะเป็นอย่างไรแมป อ้าวพี่น้องขอโทษทีครับผมเลือกผิดนะอันนี้จะต้องเป็นตัวเริ่มต้นสิเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสลับที่พี่น้องกันกดที่ตรงนี้นะครับสลับไปที่ Start ได้เลยแล้ว N ก็ต้องเป็นตัวที่น้องที่นั่งทานข้าวอยู่อ้าวเลือกผิดซะงั้น นะเราก็กดไปที่ N ตรงนี้ได้เลยนะบึบ แล้วก็ไปเลือกเห็นไหมน้องทานข้าวอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมปึ๊บ แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ นี่ต่อมาครับผมเนื่องจากว่า Hailuo เนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะ เราเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับไม่ต้องสั่งอะไรตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องสั่งอะไรเลยนะครับที่เราทำได้ก็คือว่าเราก็กด ลุยตรงนี้ได้เลยนะครับผมและตรงนี้นิดนึงนะครับพี่น้องก็คือว่ามันมีให้เลือกนะช้อยของเราก็คือปกติจะอยู่ที่6วินาทีจะกินเครดิตอยู่ที่25เครดิต นะเรามีอยู่200ก็ยังโอเคหรือถ้าพี่น้องต้องการยาวกว่านั้นนะครับผมกดไปเลยครับตรงนี้10เครดิตไอ้10วินาทีอันนี้ทำไม่ได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องอัปเกรดเห็นไหมเป็นลูกกุญแจอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของฟรีนะครับจะได้อยู่ที่เท่านี้นะ7 6 8แล้วก็6วินาทีนั่นเองอันนี้ต้องอัปเกรดนะ ไม่เป็นไรเราเอาแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วพี่น้องก็กดรันได้เลยนะครับตรงนี้นะบลึบ นี่ แล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะครับถ้าพี่น้องอยากจะทำเป็นคลิปสั้นแนวตั้ง ตอนที่เราเนี่ยทำเป็นภาพนะ ก็อย่าลืมทำเป็นภาพแนว9:16ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยครับมันก็จะบอกว่ามันกำลังรันอยู่นะซึ่งผมทดลองดูแล้วเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา ถ้าเป็นสมาชิกก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะบางทีก็แค่นาทีนิดๆหรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกโอ้ยังจะได้ fast track อยู่ประมาณ3นาทีระหว่างรอ Hailuo แปลงไฟล์จะได้ไม่เสียเวลานะครับฝากขายของนิดนึงนะท่านไหนอยากจะมีรายได้จาก YouTube นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงหรือว่ากลัวทำคลิปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนดูแล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินในการลองผิดลองถูกทำแบบโน้นทำแบบนี้แล้วก็ทดลองเครื่องมือต่างๆนานานะครับแล้วก็อยากจะใช้แค่มือถือในการทำคลิปนะผมมีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็ ebook ที่รวบรวมจากประสบการณ์15 ปีในโลกของ YouTube นะครับแล้วก็นอกจากการได้เรียนแล้วเนี่ยพี่น้องก็จะได้ผมเป็นที่ปรึกษาในการแนะนำด้วยนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนนั่นเองนะครับผมติดต่อได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @sek YouTube ได้เลยนะครับระหว่างรอนะครับระบบยังทำไม่เสร็จอีกไม่เป็นไรครับผมก็จะได้นำต่อเลยนะในกรณีที่พี่น้องเนี่ยได้คลิปวิดีโอมาแล้วนะเราก็แค่เอาคลิปวิดีโอที่ได้นั่นแหละมาทำการต่อกันนั่นเองนะครับก็คือเราได้อะไรนะรูป1กับรูป2เป็น start frame กับ end frame แล้วนะเราก็มาต่ออีกก็คือรูป2กับรูป3ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม นะแล้วเราก็ นี่พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะ เราก็จะได้เป็นคลิปแบบนี้นะนี่ดูครับ ปึ๊บ นี่อย่างเช่นอันนี้นะครับผมคลิปที่1ก็คือนี่บรึบกดให้ดูเลยครับนี่คือคลิปที่1นะ เห็นไหมครับพี่น้องบรึบนี่มาเรียบร้อยแล้วยาว6วินะ นี่คือคลิปที่1นะครับ ต่อมา เราก็มาดูคลิปที่2ต่อดีกว่านะครับนี่นะคลิปที่2ปุ๊บเดี๋ยวเอามาต่อกัน นี่ดูครับก็จะเปลี่ยนฉากเห็นไหม แวบโอ้โหล้ำลึกมากๆนะตัวนี้พี่น้องจะมีกี่คลิปก็ได้แล้วแต่และนี่ก็คือคลิปที่3นะครับผม ดูครับคลิป3ผมไม่ได้เปลี่ยนฉากนะผมเป็นฉากจบของผม เห็นไหมฉากจบก็คือเด็กเดินเท่านั้นเองนะ โอเคครับตรงนี้เราก็ใช้เจ้าตัว CapCut นะครับในการที่จะมารวมร่างกันนั่นเองนะ เราก็ไปที่ CapCut ได้เลยครับทุกท่าน นี่ CapCut นะครับผมบึ้ง นี่ CapCut เราก็แค่เอาไฟล์ที่ได้มาเรียงต่อกัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วและพี่น้องก็ใส่เพลงประกอบเท่านั้นเองนะ ตรงนี้กดไปที่คำว่าแก้ไขนะปึ๊บ แล้วก็เลือกคำว่าโปรเจกต์ใหม่ได้เลย ปึ๋ง เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เลือกทีละไฟล์เลยนะไฟล์1ไฟล์2ไฟล์3แล้วเราก็กดที่คำว่าเพิ่ม ปึ๊บ นี่ แล้วก็ไฟล์ก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราก็กดรันเห็นไหมพี่น้องมันก็จะต่อเนื่องกันดูนะครับผม มันจะต่อกันพอดีเป๊ะเนียนกิ๊บเลยนะเนี่ยเห็นไหมต่อกันแล้วเนียนกิ๊บเลยนะ แวบเนียนกิ๊บเลยนี่ นะครับเห็นไหมไม่มีรอยต่อเลยครับเนียนเป๊ะๆเลย คราวนี้เราก็จะได้วิดีโอที่มันมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกใหม่เอาไปเล่าเรื่องแนวต่างๆได้นะพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวของ การพัฒนาตัวเอง นะหรือว่าแนวให้กำลังใจก็ได้อันนี้น่าสนใจผมว่าผมจะไปซุ่มทำแนวให้กำลังใจดีกว่า แล้วก็กดส่งออกตัวนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมก่อนกดส่งออกกด AIUHD ด้วยนะ ท่านไหนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกเอาตัวนี้ออกด้วยไม่งั้นจะส่งออกไม่ได้นะปิดปุ๊บแล้วก็กดส่งออกตรงนี้ได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับผม กลับไปดูหน่อยซิว่าทำเสร็จหรือยังเนี่ยอ้าวทำเสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรากดไปดูดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว แวบเห็นไหมครับกลายเป็นเด็กคนนี้เลยนะเห็นไหม ตรงนี้พี่น้องจะสร้างกี่ตัวละครจะสร้างกี่ฉากก็จัดที่สะดวกได้เลยนะสุดท้ายนี้ขอฝากซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันเป็น plant-based นั่นเอง มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วลูกไก่ เม็ดบัวแมคคาเดเมียเห็ดออรินจิแอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่นมันโถผักชีลาว ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ ผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อด้วย CapCut ให้ฟรีมูลค่า 490 บาท พี่น้องก็ทักไปคุยกับพี่สาวผมได้นะที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงได้เลยนะ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ พลังใจมาจากความรักและความศรัทธาในตัวเอง นะเราต้องมีพลังใจในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต้องมีพลังใจในการที่จะต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตแล้วก็ในทุกเรื่องด้วย นะถ้าเรามีพลังใจแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถฟันฝ่าเอาชนะพวกมันเหล่านั้นได้ และเราก็จะสามารถที่จะมีรายได้จาก YouTube ได้แน่นอนครับ ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด